งานเลี้ยงใหญ่ พระเยซูทรงเสด็จไปเสวยพระกรยาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง มีบางคนกล่าวว่าผู้ที่กินอาหารในอาณาจักรของพระเจ้าย่อมเป็นสุข พระเยซูตอบด้วยอุปมาเรื่องงานเลี้ยงใหญ่ เห็นได้ชัดว่างานเลี้ยงแสดงถึงอาณาจักรสวรรค์เจ้าของงานคือพระเจ้า ในสมัยของพระเยซู ผู้คนจะได้รับเชิญไปในงานเลี้ยงฉลองสองครั้ง ถ้าตอบตกลงในครั้งแรก ก็จะได้รับเชิญอีกครั้งเมื่อทุกอย่างจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ในอุปมานี้แขกผู้รับการเชิญครั้งแรกมีนิสัยที่แย่ นอกจากไม่รักษาสัญญาว่าจะไปแล้วยังแก้ตัวแบบโง่เขลา บรรดาแขกผู้รับเชิญเหล่านี้เหมือนกับประชาชนชาวอิสราเอล ที่ปฏิเสธคำเชิญของพระเยซูให้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ กลุ่มที่สองในอุปมาคนขอทานและคนที่สังคมรังเกียจ เป็นคนบาปผู้ซึ่งรู้ตัวดีว่าต้องการการช่วยให้รอด กลุ่มที่สามของแขกรับเชิญคือพวกคนจรจัดและคนแปลกหน้าที่อยู่ตามท้องถนนที่อยู่นอกกำแพงเมือง พวกเขาคือคนต่างศาสนา สาระสำคัญคือพระเยซูทรงเผยแสดงว่าทุกคนจะได้รับเชิญให้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์